สวัสดีครับทุกคนผมนัท King Street Review นะครับ อันนี้ผมอยู่ที่ระยองอยู่นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ร้านต้มเลือดหมูนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าระยองเนี่ยร้านต้มเลือดหมูเยอะมากๆนะทุกคน วันนี้ผมอยู่ต้มเลือดหมูปากจัดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าน่ากินทานขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับให้ดูของ ต้มเลือดหมูนะครับ ที่ระยองมีร้านเยอะมากจริงๆนะครับ แล้วแต่จะเลือกเลยนะ อันนี้ที่ผมสั่งมาก็จะมีหมูนะครับ แล้วก็ไส้ เปิดไฟหน่อย อ่า
อ่ะพี่พิเศษข้างหน้าชุดหนึ่ง
น่ากินมากนะ แล้วร้านนี้นะครับ เขามีน้ำจิ้มขายด้วยนะ เป็นน้ำจิ้มขายแยกเป็นขวดๆเนี่ยครับ อ่า อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดู ว่าน้ำจิ้มเป็นยังไงครับ ต้มเลือดหมูเช้าๆนะครับ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะครับ นี่ นี่เลย นะชิมนี่ครับ น้ำจิ้มก็ เปรี้ยวๆหวานนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันครับ
จากวัด
อันนี้เราก็อยู่หน้ากระทะเลยนะครับนี่
ฮะ
อ๋อผมคุย <laughs> คุยกับกล้องครับ
อ๋อ นี่ก็คุยกับเรา
โอเค อันนี้ก็คือ อันนี้คือเจ๊เจ้าของร้านนะครับ อ่า เปิดกี่โมงครับเจ๊
ตีสามครึ่ง
ตีสามครึ่ง
ปิดสิบโมงครึ่ง
ปิดสิบโอ้เปิดตั้งแต่ตีสามเลยครับ
ใช่
โอ้สุดยอด
ลูกค้ามายืนคอยกันแล้ว
เช้ามาก ผมเห็นป้ายร้านเนี่ย ผมไม่ได้สงสัยนะ แต่เพื่อนผมสงสัย เพื่อนผมที่
สงสัยว่าไง
สงสัยว่า
ทำไมถึงปะ
ชื่อป้ายปากจัดเนี่ยคือยังไง แต่มีคนมาเม้นแล้วนะบอกว่า
อืม
เคยไปสั่งแล้วโดนด่าก็มีอะไร
พูดเยอะ พูดเยอะ
อ๋อ
พูดเยอะปากเยอะ พูดคนเดียว
อืม เอาพูดดิ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวรอดูมีออเดอร์นะครับ แต่แค่นี้ก็น่าดูแล้วนะ กระทะใหญ่ๆนะครับ แล้วก็มี หมูหมูสับนี่ลอยเต็มเลยนะ
มีอะไรบอกด้วยมีคิวครับ
ตอนนี้ลูกค้าเต็มร้านเลยนะครับ ไม่อยากแพนมากนะ เดี๋ยวเห็นคนอื่นเยอะนะครับ
พิเศษชามหนึ่งโต๊ะสาม
ใครมาระยองนี่ไม่กินต้มเลือดหมูนี่เหมือนมาไม่ถึงนะ เพราะว่าร้านเยอะจริงๆ เยอะมาก อันนี้เป็นหนึ่งในร้านหนึ่งที่ผมแนะนำแล้วกัน ลองมาทานกันดูครับ แต่รู้เห็นขายดีทุกวันเลยนะครับ คนเยอะทุกวันเลยเนาะ
ขายดีขายดียิ่ง ยิ่งวันหยุดนะคะจะเลิกยิ่งขายดีใหญ่เลย
อืม อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มนะครับ ทางร้านเขาจะขายน้ำจิ้มเป็นขวดๆด้วยนะครับ
น้ำจิ้มต้องหมักนะ
อ๋อต้องหมักด้วยเหรอครับ
ต้องหมักใส่โอ่งมังกร ปีปีต่อปีนี่ก็ใช้ได้
อืม โอ้หมักเป็นปีเลยเหรอครับ
ใช่ อย่างน้อยๆแปดเดือน
อืม
หมูสับล้วนถุงหนึ่งแล้วก็หมูสับล้วนหนึ่งถุง เอ้ยหมูล้วนหนึ่งถุงหมูสับล้วน หนึ่งถุง
ร้อยยี่สิบ
ข้าวพี่
นี่มาพาเดินแบบ
หาที่นั่งเลยค่ะ คนเดียวหาที่นั่งเลย
ที่นี่ผักก็จะเป็นตำลึงหรือเปล่าครับ อืม ตำลึงเนาะ
ขอกินเพิ่มหน่อย
ใบใหญ่มาก
ที่นี่กินแต่ตำลึง
อ๋อ
ใช่
กรุงเทพก็จะมีแบบผักกาดผักกาดหอมม
แล้วก็ชูชูไข่
ี อ่าชุมใช่ครับ
ผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะชามหนึ่งอ่ะใช่ไหม
ที่สำคัญที่นี่มีนี่ด้วยผมเห็น ตามต้มร้านเลือดหมูจะมีไอ้
สามร้อย
เต้าหู้ไข่
มี
อ่านั่นนั่นอยู่นั่นเลยเดี๋ยว
เต้าหู้
นี่อยู่นู่นเลยนี่
เต้าหู้เนี่ย
อืม ที่กรุงเทพไม่มีนะ
ข้างล่างชามหนึ่งพี่
<laughs> ไม่มีไม่มี ที่กรุงเทพไม่มีใครขายใส่เต้าหู้ไข่ครับ
อ๋อ
ไม่เอาไส้ป่ะ
ไม่เห็นไม่เคยเห็น
มี มีแต่เรายังไปไม่ถึง
อืม
แม่โต๊ะแดงชามหนึ่งโต๊ะป้าน้อยไม่ไส้ชามหนึ่ง เอาละครับกินแล้วที่สองจริงๆนะครับ
นี่น้ำกรอง
อืม
น้ำกรองแล้วก็ต้ม
ครับ
กรองมาแล้วก็ต้ม
ก็คือเติมตรงนี้เลย
ใช่
ไม่ต้องแบกเนาะ
แล้วกระดูกกระดูกต้มหลังบ้านอีกหม้อนึง
อืม
เทต่ออะไรเร็ว
อันนี้ของโต๊ะ
โต๊ะน้อยโต๊ะแดง
ต่อโต๊ะแดงต่อโต๊ะป้าน้อยไม่เอาไส้ชามหนึ่ง นั่งเลยครับ
โอเคครับ โอเคครับ ถ้าใครนะครับ สนใจที่จะตามมาทานนะครับ ร้านอยู่ที่
เก้าสิบบาทครับ
ตัวเมืองระยองนะครับ ตรงนี้เรียกว่าอะไรครับ
สายสี่
สุขุมวิทสายสี่ระยอง
สุขุมวิทสายสี่ระยองนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้เบอร์โทรเอาไว้นะครับ ศูนย์แปดหก แปด สามสาม สามหนึ่งแปดหก นะครับ ถ้าใครหาไม่เจอหรือว่ายังไงก็โทรมาได้นะครับ